ทำกับข้าว
ครับ
มันไม่เป็นกินเด้อลูกมัน
เมนูส้มตำหมู เราต้องเอาหมูมาสะดุ้งไฟก่อนนะครับ
พริกโขลกลงไปค่ะ พริกโขลกกับกระเทียมโขลกที่เราโขลกไว้นะคะ ต่อด้วยเครื่องแกงหรือพริกแกงค่ะ เป็นแกงเผ็ดนะคะ
สะดุ้งสะดุ้งไฟนะครับ
ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วใส่ปลาดุกลงไปเลย วิธีการล้างปลาไม่ให้คาวเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ สามารถกดไปดูได้เลยค่ะ เติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อยนะคะ
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยส้มตำหมู มื้อนี้มีหมู ที่ไปย่างสะดุ้งสะดุ้งมาเมื่อกี้นี่ก็อ้าวนี่ตะไคร้ แล้วก็มีมะม่วง แล้วก็ มีน้ำปลาร้าต้ม ผงชูรส เตรียมครก มะนาว แล้วก็ ฟองฟองเย็นๆจักหน่อย เมนูกับแกล้ม คนเดียวก็เจียวได้ ครับเอกคนบ้านๆนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำกับแกล้มเด้ออะไรกับเขาว ส้มตำหมู นี่ใส่พริกลงไป กระเทียมใส่ไปสองกลีบ พริกลงไปแล้วก็ตำ ปั๊บ โอเคพอได้ที่แล้วปุ๊บนี่ ตะไคร้ตะไคร้ใส่ตะไคร้ด้วย นี่ตะไคร้ไปเลย ตำให้ละเอียด กับแก้มกับแก้ม เขากินอะไรก็ได้กับแก้มต้องรสเดส โอ้ยหาหมูกินด้วยเด้นี่ นี่ต้องตำตะไคร้ให้ละเอียดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันหยาบแล้วมันติดคอ พี่น้อง ตะไคร้ก็ละเอียดแล้ว ตอนนี้ก็ใส่หมูลงไปนี่นี่หมูหมูที่ไปย่างสะดุ้งสะดุ้งมาไว้นะ ใส่ลงไป ตำให้คลุกเข้าเข้ากันเลยพี่น้องเด้อ ก็ใส่ผงนัว ผงชูรสนี่แหละ อยากผม นะไม่ร่วงก็ใส่นิดนึง ใส่ก็ใส่สักสองช้อนเพื่อความนัวอร่อยอร่อย พี่น้อง ซื้อก็ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าต้ม ลืมเขย่าก่อน ใส่ไปเลยเขาบอกแซ่บหลายนัวละอร่อยอร่อยน้ำปลาร้า ก็ใส่มะนาวนี่มะนาวไปสามขีด กระเทียม แป๊บหนึ่งขาด อืมขาดไม่ได้เลยเขาขวาเขาขวา ใส่เพราะว่าให้ได้กินข้าวหอมๆสักหนึ่งช้อน และ ปั๊บปั๊บ ตำไป จะใส่มะม่วงเห็นไหมครับมะม่วงมะม่วงที่ซับไว้ ส้มตำก็อร่อยมากนะครับ
มีของกินนะครับ